ครับ ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปู่น้าอาตายายทุกๆท่านนะครับ แล้วขอกราบสวัสดีนะครับ ทุกๆท่าน ท่านผู้ชมในช่อง YouTube ของ Tanzan ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีนะครับ ทุกๆท่าน ท่านผู้ชมในช่อง YouTube ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ขออรุณสวัสดียามเช้านะครับ วันที่ 3 ปี พ.ศ. 2563 ปี 2020 นะครับ ผมตื่นมาตั้งแต่เช้า เพราะว่าเมื่อวานก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับหม้อต้มยาของผมนะครับ วันนี้ก็ผมมานำเสนออะไรที่ดีๆ แล้วก็ส่วนที่มีสาระประโยชน์ติดอยู่ที่บ้านนะครับ เป็นเครื่องประดับตกแต่งที่บ้าน แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเล่าตำนาน เกี่ยวกับชิ้นชนิดบางชิ้นบางส่วนนะครับ ที่มีประวัติเล่าขานเป็นเรื่องตำนาน แล้วก็เป็นเรื่องตำราตั้งแต่โบรมโบราณนะครับ บางท่านอาจจะไม่ซาบซึ้ง ไม่รู้เรื่องราวประวัติกับวัตถุต่างๆ แล้วก็เครื่องสิริมงคลบางชนิดนะครับ ที่ไม่สามารถจะค้นคว้าตำรา แล้วก็บางท่านก็จะทิ้งตำรานะครับ ในตั้งแต่โบรมโบราณนะครับ วันนี้ก็อรุณสวัสดีนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ยามเช้านะครับ ก็มาทำวิดีโออะไรที่ดีๆ ใหม่ๆ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ก็ Tanzan for you นะครับ ก็มานำเสนอเกี่ยวกับไม้ไผ่ขดนะครับ โคนไม้ไผ่ขด หรือเขาเรียกว่าตอนะครับ ตอไม้ไผ่ขด คำว่าตอไม่ใช่โคน เพราะว่าไม่มีรากนะครับ ส่วนรากขาดนะครับ ก่อนจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับไม้ไผ่นะครับ ก็ขอกราบขออภัย ยามที่ผมกำลังเล่าไปพูดไปอาจจะไม่ค่อยเพราะ แล้วก็ขัดไม่ชัด แล้วก็ขอกราบขออภัยสำหรับทุกๆท่านนะครับ ที่รับชม YouTube ของ Tanzan นะครับ ก็ขออภัยให้มา ณ ด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่คนที่นักศึกษานะครับ เป็นเด็กกำพร้ามารับจ้างวันๆนะครับ รับจ้างวันๆ วันละ 250 ก็ชีวิตยังพอเพียงนะครับ ผมก็อยู่ในพรสวรรค์ พรสวรรค์ธรรมชาติของผมนะครับ ส่วนพ่อแม่พี่น้องปู่น้าอาตายายทุกๆท่านนะครับ ก็มีพรสวรรค์แล้วก็อยากมีความสุขแตกต่างกันอย่างเช่นเคยนะครับ คนเราก็จะมีจิตใจแตกต่างกันนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมคลิปวิดีโอบรรยายสดของ Tanzan ในวันนี้นะครับ ก่อนจะเล่านะครับ เกี่ยวกับไม้ไผ่อันนี้นะครับ ผลประโยชน์ของไม้ไผ่ชนิดนี้นะครับ ชนิดไม้ไผ่นะครับ ก่อนจะเล่าให้ต่อเชื่อมเกี่ยวกับไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ตั้งแต่ประวัติเริ่มต้นเกิดขึ้นมานี่ครับ ว่าผมจะแยกไม่ออกว่าคนกับธรรมชาติกับชีวิตสัตว์ ไม่รู้จะอันไหนเกิดก่อนนะครับ แต่ว่าธรรมชาติยังไงก็ต้องเกิดมาแล้วนะครับ เกิดมาแล้วครับ มีดินแล้วก็ต้องมีธรรมชาตินะครับ ถึงว่าจะเกิดสัตว์มาทีหลังนะครับ ก็ไม้ไผ่นี่ครับ ตามที่ผมเรียนรู้จากเขาเองนะครับ เพราะว่าผมไม่มีครูบาอาจารย์ แล้วก็ไม่มีสามารถจะมีเงินตราจะไปเรียนในโรงเรียนเหมือนคนอื่นๆนะครับ แล้วก็ผมก็มาศึกษาเองดูเอง เพราะว่าผมจิตใจของผมเคยสัมผัสอยู่ในป่าอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่เนิ่นนานนะครับ ไม้ไผ่นี่คือชนิดที่มีนะครับ ผสมมวลสารยาต่างๆนะครับ ทำให้ร่างกายแข็งแรงอย่างหนึ่งนะครับ กระดูกแข็งแรงอย่างหนึ่งครับ ดูสภาพช้างนะครับ ช้างชอบกินไม้ไผ่ แล้วช้างที่ตายไปส่วนกระดูกส่วนงาส่วนฟันของเขาจะดูนะครับ เขาจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเขากินไม้ไผ่นะครับ กินหน่อไม้ไผ่ กินใบไม้ไผ่ แล้วก็สอง ไม้ไผ่นะครับ ช่วยปรับสภาพแวดล้อมของแสงตาราง UV ของพระอาทิตย์ได้นะครับ แล้วก็ช่วยสร้างสรรค์อุณหภูมิลมบริสุทธิ์นะครับ ออกซิเจนนะครับ ทำให้บรรยากาศควันนะครับ เลวร้ายจากสารเคมีนะครับ จะได้ล่มสลาย เพราะต้นไม้ไผ่นะครับ ใบไม้ไผ่ ลำต้นไม้ไผ่ เขาจะมีสารนะ สารมาตรังสีน้ำกรดนะครับ แล้วก็สารปูน แล้วก็สารมาตรังสีของธรรมชาตินะครับ แล้วก็สอง เขาสามารถจะไปดัดแปลงนะครับ ตั้งแต่โบรมโบราณนะครับ ส่วนปอกของเขาก็เอาไปทำนะครับ หลังคาบ้านนะครับ หลังคาบ้านในสมัยชาวเผ่าโบรมโบราณตั้งแต่ยังไม่มีรถนะครับ ไม่มีรถ ไม่มีจักรยานนะครับ ขี่ช้าง สมัยขี่ช้างนะครับ สมัยเดินเท้านะครับ ก็สามนะครับ สาม คือเขาในยุคสมัยนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องประดับตกแต่งที่บ้านนะครับ เป็นเครื่องสิริมงคล เครื่องใช้บ้านทั่วไปนะครับ อย่างเช่นไม้ตะเกียบ จับก๋วยเตี๋ยว จับขนมจีนนะครับ แล้วก็ไม้จิ้มฟันนะครับ ไม้แทงตับไตไส้ไก่นะครับ เอาไปย่างตามสินค้าในตลาด แม่ค้าในตลาดนะครับผม แล้วก็สี่ ส่วนหน่อของเขานะครับ สามารถมาทำกับข้าวให้เรารับประทานได้นะครับ เอาไปขายนะครับ ตัดเอาไปขาย แบ่งปันเพื่อแลกเปลี่ยนนะครับ สตางค์ แล้วก็เอาไปซื้อข้าวสารเครื่องบริโภคต่างๆได้นะครับผม แล้วก็ห้านะครับ เกี่ยวกับไม้ไผ่นะครับ ตั้งแต่โบรมโบราณมาคือเรื่องจุดที่ห้านี่คือสำคัญมากนะครับ โบรมโบราณของเรานี่เกี่ยวกับนาคนะครับ เพราะว่าใครสักคนนะครับ ก่อนจะได้บวชก็ต้องขึ้นเตียงนะครับ ขึ้นเตียงแห่นาคก่อนนะครับ แต่โบรมโบราณเขาเอาต้นสโหนนะครับ ตั้งแต่โบรมโบราณเขาเอาเตียงแห่นาคนะครับ ถ้านั่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้นสโหนนี่มันผุง่ายนะครับ ผุมาก ผุมากนะครับ อ่อนมากนะครับ แล้วแต่นั้นมานะครับ ไม่ค่อยจะมีคนได้บวชนะครับ ถึงว่าเขาจะแก้ไขในตำรานะครับ ปรับเปลี่ยนในตำราก็เอาไม้ไผ่นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ที่ว่าในตำราในชนิดต้นไม้ใบโลกนี่ครับ คือต้นไม้ไผ่ชนิดใบแตกต่างจากต้นไม้อื่นๆ แล้วก็ชนิดลำต้นลำรากนะครับ ส่วนภายในก็ผิดปกติจากต้นทั่วไปในโลกนะครับ เพราะว่าต้นไม้ทั่วไปก็ต้องตันนะครับ แต่ต้นไม้ชนิดนี้ครับเขาชนิดต้นเหมือนกันนะครับ ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีรูปล่องอยู่ตรงกลางนะครับ ที่สามารถเดาไม่ถูกว่าเขามีปล่องตรงกลางแต่เขาแข็งแรงถึงว่าเขาจะเอามาทำเตียงแห่นาคนะครับ เตียงแห่นาคก่อนจะบวชเป็นพระสงฆ์นี่ครับ ในอดีตกาลนะครับ แต่สมัยนี้เขาจะทิ้งตำรานี้ โดยที่ไม่บันทึกเอาไว้แล้วก็ไม่มีใครพูดถึงนะครับ แล้วก็ทำไมมันเอาเตียงนี่นะครับ เอาไม้ไผ่มาทำเตียงแห่นาคนะครับ เพราะว่าเขาลักษณะจะคล้ายๆกับนาคนะครับ ส่วนลำปล้องนะครับ ท่อนชั้นก็คล้ายๆกับกระไดนะครับ กระไดขึ้นโบสถ์กุฏินะครับ ถึงว่าไม้ไผ่มีลักษณะเอกลักษณ์ของเขาหลายอย่างนะครับ เพราะว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องไม่สังเกตแล้วก็ไม่ได้รับรู้จากเรื่องต้นไม้ไผ่นะครับ เขาจะไม่ลึกซึ้งนะครับ คล้ายๆกับกระไดขึ้นบ้านนะครับ คล้ายๆกับกระไดขึ้นโบสถ์กุฏิพระวิหาร แล้วก็คล้ายๆกับนาคนะครับใต้ท้องนาคนะครับ เห็นไหมเป็นเกรดชั้นๆชั้นๆนะครับ หมายถึงเอกลักษณ์ของนาคนะครับ แล้วก็ส่วนลำรากนะครับ คล้ายๆอะไรนะครับ คล้ายๆกับต้นบัวแล้วก็ดอกบัวนะครับ คล้ายๆกับแบบนั้นนะครับ อันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องคิดพิจารณาดูว่าสิ่งที่ผมเล่าไปมันเหมือนไหมนะครับ แล้วก็มันจริงไหมเรื่องตำราตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ สิ่งที่ผมพูดนี่นะครับ แล้วก็ส่วนที่ 6 นะครับ เข้าเป็นไม้นะครับ เป็นไม้ที่ทนทานแข็งแรงนะครับ ลื่นนะครับ ที่สามารถจะอยู่ได้นานนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะทำโต๊ะเตียงเก้าอี้นะครับ แล้วก็ส่วนประกอบต่างๆเรือนะครับ เรือก็สะพานลอยสะพานไม้ไผ่นะครับ ตั้งแต่โบราณโบราณกันมานะครับ เป็นที่ปักตำแหน่งนะครับ น้ำลึกที่ไหนมีลึกเขาเอาไม้ไผ่นี่ครับไปปักจุดตำแหน่ง เพราะว่าไม้ไผ่เป็นลำต้นเล็กแต่ยาวสามารถยาวได้นะครับ พูดไปได้ว่ามีไปถึงจน 60 เมตรก็มีนะครับต้นแต่ละลำละลำนะครับ แต่ว่ามันอยู่สภาพแวดล้อมภูเขาลึกนะครับ ที่ไม่มีใครไปทำลายเหยียบย่ำทำลายเข้านะครับ ถึงเขาหยุดยืนได้เพราะภูเขามีความอุณหภูมิเหมาะสมมากนะครับทำให้เขาอยู่ได้นานนะครับ ส่วนที่ผมได้มานี่นะครับ ก็เขาอยู่ในจอมปลวกนะครับ อยู่ในใต้พระธรณีนะครับ พอเรานี่ครับ ไม่ใช่ว่าเป็นใครนะครับ อยู่กับบนธรณีสุดท้ายก็ต้องไปอยู่ในใต้บนอยู่ไปอยู่ใต้พระธรณีในที่สุดนะครับ ไม่มีใครหนีรอดได้นะครับ แล้วก็ ส่วน ตอไม้ไผ่ขดนี่ครับไม่ใช่โคนนะครับถ้าโคนนี่คือได้มาทั้งหมดเลยนะครับส่วนรากคือประเภทชนิดรากต้นไม้บางชนิดเขาใหญ่นะครับ แต่ชนิด รากของต้นไม้ไผ่เขาชนิดเส้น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 เหมือนเส้นผมของเราเหมือนเส้น เลือดของเรานั่นเองนะครับ การเทียบนะครับ ก็เรื่องพุทธคุณนะครับ หมายถึงว่า เรื่องพุทธคุณนะครับทำมาหาค้าขายนะครับดีคล่องนะครับแล้วก็การภัยทุกชนิดนะครับแล้วก็เขาจะมีสารมาตลังซีของธรรมชาตินะครับปรับสภาพ ของส่วนเชื้อโรคต่างๆนะครับที่เป็นโรคในสายบรรยากาศนะครับ แล้วก็ ไม้ไผ่ทั่วไปเขาจะไม่ตันนะครับดูสภาพไม้ไผ่ของผมนะครับเขาจะลงแกนนะครับดูวัฒนะนะครับ เขาจะแกนดำแล้วก็ลงแกนเหมือนไม้พยุงนะครับ ส่วน ที่ผมเรียกว่าขดนี่ตัว คือว่า ชนิดขดนี่คือขดแบบไหนนะครับชนิดเป็นไข่นะครับ เป็นตอไม้ แล้วก็จะเป็น ลูกผลไม้ เม็ดผลไม้นะครับ คือเขาเรียกว่าขดนะคำว่าขดแบบไหนนะครับ คำว่าขดโดยที่เขาเกิดมาโดยตัวตนเองโดยที่เราไม่ได้ไปแกะแล้วก็ไปเจรไนมานะครับคือการขดของเขาเกิด รูปร่างต่างๆคือโดยที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับถึงว่าเขาเรียกว่าขดนะครับ ส่วนที่คดเกิดขึ้นมาได้บางชิ้นก็สร้างมาจากจอมปลวกนะครับบางชิ้นก็ เกิดมาจากธรรมชาติแล้วก็สดแล้วก็เรียกว่าไข่นะครับไข่แล้วก็ชนิดพืชต่างๆนะครับที่สามารถจะเกิดขึ้นมาได้นะครับ ส่วนที่ผมได้ต่อ ไม้ไผ่นี่นะครับ ก็ได้มาวันพระนะครับได้มาช่วง 11 โมงนาฬิกากลางวันนะครับก็ไปแต่งช่อลำไยนะครับก็ไปได้มานานหลายวันแล้วครับก็ไม่ได้มารีวิวเพราะติดงานนะครับงานตลอดนะครับ ก็วันนี้ก็มีฝนตกมาแล้วครับวางได้นะครับก็มาเล่าเรื่อง ตอไม้ไผ่คดนะครับ นี่ลักษณะจอมปลวกนะครับจอมปลวกเขากินนะครับไม่ใช่ผมไปดัดแปลงมานะครับส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ คือ ลำรากนะครับลำรากข้างล่างอย่างนี้นะครับส่วนข้างบนนี่คืออย่างนี้นะครับดูลักษณะจอมปลวกเขากินนะครับ เขากินแล้วก็เขาจะลงแกนแล้วก็ดำอย่างนั้นนะครับดำ ทั้งดำแล้วก็ทั้งหนักทั้งตันนะครับเหมือนท่อนไม้ที่ หนักมากๆนะครับดูลักษณะแกนไม้ที่แกนปึกนะครับเขาจะตันหนักนะครับทั่วไปไม้ไผ่จะไม่ตันนะครับจะมีรูตรงกลางครับ แต่อันที่ผมได้มาเฉพาะเขา ตายเอง ขดเองถึงผมจะเอามานะครับเพราะว่า ถ้าผมตัดมานะครับคือคำเทียบว่า เราก็อยากอยู่ให้ได้เนิ่นนานเหมือนกันนะครับก่อนจะยังไงก็ต้องตายเหมือนกันนะครับแต่ว่า สิ่งธรรมชาติถึงเขาพูดไม่ได้ครับ ก็อยากอยู่ให้ได้เหมือนคนนี่ครับ อยากอยู่ให้ได้เนิ่นนานนะครับ กับธรรมชาติครับ นกกับแผ่นดินนะครับ ส่วนที่บางชิ้นบางส่วนนะครับ ก็ต้องใช้เวลาเนิ่นนานนะครับ ถึงจะได้ เขามาไม่ใช่ว่าหาง่ายๆนะครับ ผมก็ยังไงยังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ คิดพิจารณาดูแล้วก็ลองมาสัมผัสดูกับไม้ไผ่นะครับ เครื่องสิริมงคล เครื่องประดับตกแต่งที่บ้าน แล้วก็เครื่องที่เป็นคู่นิมิตของเราตั้งแต่สมัยชาวเผ่าชาวเมืองนะครับ ตั้งแต่โบราณกาลมานะครับ ตั้งแต่กำเนิดแผ่นดินเกิดขึ้นนะครับ ต้นไม้ก็ต้องมีก่อนมนุษย์อยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็สำหรับทุกๆท่านนะครับ วันที่ 3 นะครับ ปี พ.ศ. 2563 นะครับ ปี 2020 นี่นะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าที่ไหนนะครับ มีฝนตกหลายครั้งเหลือเกินก็ยามกลางคืนนะครับ กลางคืนก็อย่าออกเด็ดขาด เพราะว่าสารกัมมันตรังสีของเชื้อแบคทีเรียทั้งหลายนะครับ ก็จะก่อเกิดตัวคืนมาได้ เพราะเขาสู้อุณหภูมิความเย็นได้นะครับ แต่กลางวันเขาจะอ่อนเพลียนะครับ เขาจะหลบซ่อนอยู่ที่อื่น สถานที่ต่างๆนะครับ ที่มืดมัวนะครับ แล้วก็ส่วนเชื้อโรคนี่นะครับ เขาก็อยู่ในสายบรรยากาศลมนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องคิดในช่องทางที่ผมกำลังพูดนี่คือหมายถึงทุกๆท่านนะครับ ที่มีห้องแอร์นะครับ ติดห้องแอร์นี่คือว่าเขาจะดูดลมมาข้างนอกนะครับ แล้วก็มาพ่นอยู่ข้างในนะครับ ส่วนที่ลมเข้าไปนี่เป็นลมเย็นนะครับ ไม่ใช่ลมธรรมชาติที่สร้างสรรค์มาจากต้นไม้นะครับ สร้างมาจากเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ย้ำเตือนถ้ามียาฆ่านะครับ ยาฆ่าเชื้อก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ไปห้อยเอาไว้ตรงที่ปากนะครับ ปากหรือก็ประตูที่ห้องแอร์ของท่านที่พ่นเข้าบ้านนี่ครับ ใช้อยู่ในบ้านนี่ เพราะว่าท่านจะรู้หรือเปล่าว่าไอ้ลมที่ท่านติดห้องแอร์ดูดมาจากข้างนอก มาใช้งานอยู่ข้างใน เขาจะมีอะไรบ้างซุกซ่อนอยู่ในนั้นนะครับ ช่องทางนี่นะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องคิดพิจารณาดูนะครับ ส่วนช่องหนึ่งนะครับ สำหรับผมว่า เพื่อว่าทุกๆท่านนะครับ จะได้ปลอดภัยอย่างเช่นหนึ่งนะครับ ที่ผมสามารถจะพยายามค้นคว้าแล้วก็ช่วยนะครับ ดูนะครับ ช่องที่รั่ว ช่องที่ไม่มีที่ทุกๆท่านนะครับ นึกไม่ถึงนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีมากที่สุดนะครับ ช่วงนี้นะครับ เพราะว่าโรคระบาดกำลังจะระบาดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดคนเดียวไม่เป็นไรนะครับ รักษาหายนะครับ แต่ร่างกายอ่อนเพลียก็รักษาไม่ได้ก็ตายนะครับ แล้วก็เกิดคนเดียวอันนี้มันชนิดโรคร้ายนะครับ เหมือนสมัยโบราณโบราณเขาเรียกว่าโรคห่าตายคายกครัวนะครับ โรคที่ไม่มีสาเหตุนะครับ นี่ก็ยังไงยังไงก็ขอให้กำลังใจคุณหมอนะครับ เพราะผมว่าไม่ใช่ว่าผมไม่เคยป่วยเลยนะครับ ผมเคยป่วยนะครับ ก็ ก็ได้คุณหมอนะครับ โรงพยาบาลนะครับ ดูแลรักษาซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาตลอดเวลา นี่สำหรับที่ผมล้มป่วยธรรมดานะครับ แต่สมาธิตอนนี้นะครับ คุณหมอนะครับ ทุกๆ ท่านอาจจะเมื่อยน้อยนะครับ นิดเหนื่อยนะครับ อาจจะไม่ได้กลับบ้านนะครับ บางท่านนะครับ ไม่ได้กลับบ้าน ไม่ได้ดูการ์ตูนนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้ไปพบลูกเมียนะครับ ก็ขอให้กำลังใจทุกๆ ท่านนะครับ สู้ๆ นะครับ เพราะว่าท่านเป็นหมอนะครับ ท่านก็ต้องเป็นเทพเทวดานะครับ ที่มีจิตเมตตาต่อคนที่ป่วยนะครับ ไม่ว่าคนจนคนรวยก็ป่วยได้เหมือนกันนะครับ คนที่ทำเป็นหน้าที่เป็นหมอคือคนเป็นเทพเทวดานะครับ แล้วก็ขอให้คุณหมอนะครับ สู้ๆ ก็ขอให้หมอทุกๆ ท่านนะครับ แล้วก็ทุกๆ ท่านนะครับ กำลังที่ป้องกันแล้วก็พยายามช่วยทุกๆ ท่านนี่ครับ ก็ขอให้ทุกๆ ท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะครับ ปลอดภัยจากโรคระบาดนี่นะครับ ก็ขอให้ทุกๆ ท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะครับ ช่วงหน้า Tanzan จะมาบรรยายแล้วก็มานำเสนออะไรที่ดีๆ ใหม่ๆ นะครับผม ขอกราบลาสวัสดีครับ